สวัสดีครับผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมมีตัวเลขแล้วก็มีความฝันจากยายนกคำมาเล่า ล่าสุดครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ยายนกแกบอกว่าแกถูกเลข591ครับ แกฝันเกี่ยวกับว่า รถถูกชนครับเป็นรถของลูกชาย ซึ่งทะเบียนรถมันคือ591ลูกชายเป็นคนขับแล้วก็แกก็เห็นว่ารถมันถูกชน ซึ่งมันมาออกเลข591เป็นความฝันของยายนกที่ว่าผมเคยเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังครับ แต่งวดนี้ผมก็เลยบอกยายนกว่า ขอจังๆเลยยายเด้อขอให้มันตรงงวด ขอแบบว่าให้มันตรงงวดเพราะว่าจะได้ซื้อให้มันถืองวดนี้ ยายนกแกบอกว่างวดเมื่อกี้แกก็ถูก ไม่น้อยนะครับถูกประมาณหนึ่งเลยแหละแต่แกก็บ่ได้บอกจำนวนเงินนะเพราะว่าแกก็ถูกโต๊ดอ่ะ ถูกโต๊ดครับแต่ก็ได้ประมาณหนึ่งมันมา มื้อนี้ครับแกอยากเล่าความฝันให้ฟังแกฝันเกี่ยวกับรถอีกแล้วครับเพิ่นฝันว่า รถหายครับ ฝันเกี่ยวกับรถหายเกี่ยวกับฝันว่าคนมายืมรถฝันเกี่ยวกับรถห้องฝันว่าเกี่ยวกับรถพัง ฝันแต่เกี่ยวกับรถครับ ล่าสุดครับหลังจากที่ถูกเลข591เสร็จยายนกก็มาฝันว่ารถหายครับ ลูกชายคนเดิมครับลูกชายคนที่ว่าขับรถ591นะครับ ส่วนงวดนี้ลูกชายคนนี้นะครับเป็นคนขับคันนี้แล้วก็ไปจอดแล้วก็รถมันหาย ในความฝันนี่คือยายนกเนาะแกมีลูกชายคนโตครับลูกชายคนโตเนี่ยคือเป็นผู้ชาย กับมีอายุเติมนึงแหละเอารถคันนี้ครับไปขับไปงานวัด ซึ่งมันเป็นประเพณีเกี่ยวกับเหมือนกับลอยกระทงยังสักอย่างนะครับประมาณนะครับในความฝันนะ ลูกชายครับขับรถไปเที่ยวงานวัดแล้วก็ไปจอดไว้แล้วก็ตัวเองก็คือไป เล่นทันเล่นนี้ครับใช่ไหมแล้วก็กลับมาหารถตัวเองไม่เจอครับหารถตัวเองไม่เจอหาจังไดก็หาบ่พอ บัดหาบ่พอแล้วครับลูกชายก็เดินกลับมาบ้านมาบอกแม่ว่า รถหาย หาไม่เจอ ซึ่งทะเบียนรถคันนั้นครับ มันปกติครับส่วนใหญ่คือยายนกนี่คือแกจะฝันแล้วมันเป็นเลขแค่3ตัวนะแต่งวดนี้คือทะเบียนรถคันนั้นครับ ที่ว่ายายนกฝันคือมันเป็นรถใหม่นะมันเป็นรถใหม่ที่ว่าเพิ่งออกมาได้แค่ไม่กี่เดือน ตัวเลขมันก็เลยมี4ตัวเลขรถ คันที่ฝันว่ารถหายครับก็คือ7012 7012ครับนี่คือทะเบียนรถ หาย ลูกชายครับ ลูกชายคนโตของยายนกที่ว่าขับรถไปแล้วทำรถหายก็คือ อายุแก52ปีครับ52ปี คนเดิม คนที่ว่าขับรถชนครับ ก็คือ งวดนั้นครับ ผู้ลูกชายก็คือคนที่อายุ52ปีนะครับขับรถคันนั้นครับชนกัน591ที่ว่ารถมาส้นนะมันก็ออก5951ครับมาออกงวดนี้ลูกชายคนนี้ครับก็ขับรถใหม่ครับไปจอดแล้วมันหายคือทะเบียนรถคือ7012เมื่อไหร่ครับอาจจะออกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้เนาะอย่าลืมครับ ซื้อตัวหน้า701ก็ได้หรือ702ก็ได้หรืออาจจะเป็น 012นะครับเนาะ ซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกครับ นี่คือตัวเลขความฝันของยายนก แกก็ฝันเท่านี้นะครับ ฝันไม่เยอะครับ ฝันว่าลูกชายเอารถไปงานวัด แล้วก็ไปจอดไว้ แล้วก็หารถบ่เจอก็มาบอกแม่ว่ารถมันหาย แกก็ฝันประมาณนี้ครับ แต่ในความฝันนี่คือยายนกแกบอกว่าแกโกรธมากนะครับ แกโกรธแบบจนแบบ จับได้ไม้ จับได้อีหยังคือไล่ตีลูกนะครับ เครียด เครียดแฮง ว่ามันเป็นรถใหม่สินะ แกเป็นห่วงครับ แกเป็นห่วงครับ คือเพิ่งได้รถมาแค่ยังไม่กี่เดือนนะครับ ลูกชายก็เอาไปจอดไว้แล้วมันเสีย ชีวิตจริงครับ ลูกชายของยายนกครับ คนโตเนี่ยคือ แกก็เป็นค่อนข้างที่ว่าเป็นกะติดเหล้านิดนึงครับ ติดสุรานิดนึง ก็คือในชีวิตจริงนะ แต่ในความฝันก็น่าจะประมาณนั้นครับ น่าจะกินเหล้าแล้วก็เอารถไปจอดไว้ อาจจะลืมถอดกุญแจก็ได้ครับ รถมันก็เลยหาย แต่ในชีวิตจริงก็คือก็กินอยู่ครับ แต่กินไม่เยอะเท่าไหร่ บ่แน่ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่ง เพราะว่ายายนกแกก็เอามาเล่าให้ฟัง เพราะว่าแกฝันเกี่ยวกับรถยามไหนมันออกตลอดเลยเด้ ออกตลอดแล้วก็ออกเลข 3 ตัว ที่ว่าหลายๆคนครับรู้จักกับยายนก มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งครับ ที่ว่าแกฝันว่ารถมันหายคือ 903 เลขงวดนั้นครับ ออก 093 ครับ ตรงเป๊ะเลย หลายๆคนก็ฮู้จักแกครับ แต่งวดนี้ครับ กับผมกับภาวนาครับ อย่างเดียวก็คืออยากให้เลขมันออกตรงงวด ออกตรงงวดนะ ผมก็เลยถามว่า แล้วยายสิซื้อตัวไหนเป็นพิเศษไหม แกก็จะซื้อนี่แหละครับ แกจะซื้อเลข 3 ตัวเนาะ แกซื้อ 701 702 และก็ 012 ครับ นี่คือที่ยายนกแกจะซื้อ 712 นี่คือยายนกที่แกจะซื้อครับ ส่วนเลข 2 ตัวแกก็จะซื้อเลขอายุลูกชายก็คือ 52 ปี แกจะซื้อเลขอายุลูกชายคือ 52 ครับ บ่แน่นะครับเนาะ 51 มันออกแล้ว งวดนี้อาจจะออก 52 ก็ได้ แกก็เลยว่าจะซื้อเลขอายุลูกชาย เพราะว่าฝันยามใดคือ ถ้าไม่ออกเกี่ยวกับเลขรถก็ออกกับอายุ แต่ก็อย่าลืมครับ อย่าลืมไปตัดเล่นบ้างเนาะ มันเป็นสี่เลข มันเป็นสี่ตัวก็จริง แต่หากว่าเฮาบ่มักเลขสามตัว เฮาก็ซื้อแค่สองตัวก็ได้ครับ ซื้อ 70 02 01 12 นะครับเนาะ 72 ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าไม่อยากซื้อเลขสามตัว แต่ถ้าผมว่า สำหรับผมเนาะ ผมว่าคิดว่าซื้อเลขสามตัวดีกว่าครับ เพราะว่าเฮาบ่ต้องไปตัดเล่นก็ได้ ซื้อเลขสามตัวแค่ไม่กี่หางเด้ ซื้อเลขสามตัวคือมี 701 012 712 นะครับเนาะ นี่ กับสามหางสี่หางครับ 701 712 012 นะครับ นี่ กะแค่นี้ครับ แค่ไม่กี่หางครับ 702 แค่สี่หาง แค่นี้ครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมซื้อเลขสามตัวดีกว่าครับ ซื้อกลับไปกลับมา แต่ที่สำคัญครับ ซื้อลอตเตอรี่ดีกว่านะครับ ซื้อลอตเตอรี่ดีกว่า เผื่อมันจะฟลุก เพราะว่าส่วนใหญ่ครับ เลขความฝันของยายนกส่วนใหญ่จะมาเป็นเลขสามตัวซะส่วนใหญ่ แต่ว่าบ่ฮู้นะครับว่ามันจะมาโตดหรือมาตรงนะ แกฝันว่ารถถูกชนเนาะ 519 มันออก 951 งวดนี้ทะเบียนรถมัน 7012 แต่เฮากลับซ้ายกลับขวาครับ ก็ไม่รู้เหมือนเดิมครับว่ามันจะมาตัวไหน ก็เลยให้ทุกคนไปซื้อเลข 3 ตัวแบบกลับไปกลับมาเอาครับ ผมก็จะเอาความฝันครับมาเล่าให้ฟัง ก็โปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชม แล้วก็มันเป็นเพียงแค่ความฝันเนาะ เอาไว้เปรียบเทียบไปเป็นแนวทางครับ แต่เมื่อกี้ยายนกแกบอกว่าแกถูกเลข 519 แบบโต๊ด แกก็ได้พอประมาณหนึ่งครับ ได้พอประมาณหนึ่ง แต่ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นเลขแค่เลขโต๊ดนะ แต่งวดนี้ครับ แกก็บอกว่าแกก็จะซื้อไว้เหมือนเดิมครับ จะซื้อเหมือนเดิม ถ้าหากว่ามัก ท่านก็ลองจดไว้เพื่อเปรียบเทียบไว้เป็นแนวทาง เพราะว่าผมเนี่ยก็พยายามจะซื้อเหมือนกันครับ พยายามจะซื้อไว้ แล้วก็มันเป็นเลขที่งวดที่แล้วดังนะครับเนาะ 70 หนึ่งงวดที่แล้วดังแฮงเลย หรือว่ามันจะมางวดนี้บ่ งวดที่แล้วเลข 0 ก็บ่มี แต่งวดนี้ครับ รู้สึกว่าสักพักเนี่ย คนที่เล่าความฝันและก็ให้แนวทางมาครับ ส่วนมากงวดนี้คือติด 0 มาหลายเจ้าเหมือนกันครับ หรืองวดนี้จะมา 0 อีกบ่งวดนี้ หรืออาจจะ 00 เลยบ่ ซื้อเลขบ่ถืกหลายงวดแล้วก็เลย 00 ครับ ยายนกแกฝันบ่อยครับ แต่แกไม่ค่อยอยากเล่าฝัน เพราะว่าเล่ายามใดครับ เลขมันข้ามงวดนะ เข้างวดอีกงวดหนึ่ง แกก็เลยบ่อยากเล่า แต่จริงๆ ครับ แต่ละคนนะครับเนาะ ฝันเนี่ยคือแกฝันแทบจะทุกงวดอยู่แล้ว แถมงวดนึงเนี่ยอาจจะฝันอยู่สองสามรอบก็มีก็ได้นะครับ แต่ส่วนน้อยจะฝันเห็นเลข ส่วนน้อยจะฝันเกี่ยวกับตัวเลขใช่นะ อาจจะฝันไปทุกทีเนี่ยคือฝันบ่อย แต่ฝันเห็นตัวเลขนี่คือน้อยมาก เอาเป็นว่ามื้อนี้ครับ ความฝันของยายนก หวังว่าตัวเลขทะเบียนรถอาจจะมาให้โชคก็ได้ ก็ขอให้ทุกท่านครับโชคดีกันหมาน ขอบคุณหลาย สวัสดีครับ